ช้าๆนะครับ จะมีลูกที่น่าสนใจนะครับ เป็น blues scale สายสามบานเจ็ดสไลด์มาสายแปด ต่อไปก็เล่นคอร์ดนะครับ เริ่มจาก A D G C F จบด้วย E นะครับ ต่อไปจะเป็นรูปที่น่าสนใจนะครับ เหมือน sweep arpeggio นะครับ มีการหลุดสายที่สายห้า แล้วกด สายสี่บานเจ็ดนะครับ เสียงจะประมาณนี้นะครับ อีกครั้งนะครับ ช้าๆอีกครั้งครับ